สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ อ่าครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่แปลงนานะครับ แปลงไร่ข้าวโพดนะครับ ซึ่งก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ที่เห็นรถไถอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังเนาะนะครับ ว่าผม มีโปรเจกต์อะไรต่อหลังจาก เก็บเกี่ยวข้าวโพดเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับก็บนเนื้อที่สักสามไร่กว่าๆนะครับ ซึ่งก็ได้ทดลองทำปลูกข้าวโพดนะครับในรอบปี หกเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปนะครับหนึ่งไร่ ไม่ถึงหนึ่งตันนะครับ เท่าทุนนะครับได้ทุนคืนแล้วก็ กำไรพอได้ใช้นิดหน่อยพอได้มาต่อยอดนะครับได้จ่ายค่ารถไถเขานี่แหละนะครับ ก็ มาลองหัดลองทำดูนะครับเห็น คนอื่นเขาทำทำไมเขาได้ดีเนาะนะครับก็ทำหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ อย่าให้เขาหลอกได้นะครับก็ก็ลองทำดูนะครับ ซึ่งก็ มีหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะนะครับของความที่จะประสบความสำเร็จหนึ่งก็คือ พื้นที่พื้นดิน ดินน้ำอากาศนะครับ ทุกอย่างนะครับประกอบกัน ซึ่งที่แปลงนี้นะครับเดิมนะครับก็จะเป็น เขาเรียกอะไรจะนาก็ไม่นาจะไร่ก็ไม่ไร่ เป็นลุ่มๆดอนๆถ้าภาษาอีสานเขาเรียกหน้ากระเทินนะครับ จะทำข้าวก็เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับ อพอจะทำไร่ ก็อย่างนี้ครับผลผลิต น้ำมาเยอะนะครับก็เลยทำให้ข้าวโพดนั้นตายน้ำ บางที่บางส่วนก็ขึ้นมาบ้างแล้วก็ตายบ้าง ไม่งอกบ้างที่กำลังออกฝักเขียวๆน้ำมามากๆนะครับ ก็เจอน้ำเหยียบนะครับ ขึ้นไม่ได้ ก็ไปไม่รอดก็ตายซะเยอะ ก็เลยทำให้ผลผลิตต่อไร่นั้นลดลงนะครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับที่กำลังให้เฒ่าแก่รถไถ เขาไถให้อยู่นี้นะครับก็ คิดนะครับวิเคราะห์แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปรึกษาหลายๆครูอาจารย์นะครับแล้วก็ ไปดูนะครับ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ กล้ายูคานะครับ คิดว่าดินสภาพนี้นะครับ ปลูกยูคา น่าจะโอเคนะครับ ปลูกอย่างอื่นไปไม่รอดนะครับ ตายแล้งหมดนะครับ ถ้าน้ำมาแล้วก็ ดินก็อุ้มน้ำนะครับ ปลูกลองปลูกมาหลายอย่างแล้วครับ ตรงนี้ ก็จนได้โละมาทำนา ทำไร่ ทำพืชสวน แล้วก็มาทำพืชไร่ สุดท้ายก็อ่ะตัดสินใจลง ว่าจะลงยูคานะครับ ก็ไปติดต่อทาง ตัวแทนจำหน่ายแล้วล่ะบริษัทนะครับของ กล้าพันธุ์ของบริษัทสวนกิตตินะครับ ชื่อดังของภาคตะวันออกแห่งเมืองแปดริ้วนั่นเองนะครับ อ่าก็ประมาณสัก พันนะครับพันต้นหน่อยๆนะครับ ก็ ไปจองไว้นะครับ ก็เลยว่า มาตัดเตรียมพื้นที่นะครับ ก็มาตัดหญ้าออกบ้างนะครับ ก็ยังไม่เสร็จอยู่มุมนู้นนะครับนู่น อ่าเป็นเป็นที่ดินอุ้มน้ำหญ้าก็เลยงาม ตรงนั้นข้าวโพดไม่ขึ้นนะครับ อ่า ตอนแรก รถไถนี่จะไม่มาไถให้นะครับ เพราะว่า มันเหนียวนะครับ พอถูกน้ำแล้วเหนียวนะครับ พอแล้งก็แห้งยังกับไถจะไม่เข้านะครับ นะครับ มันก็เลย เป็นพื้นที่ที่แบบ หาความพอดียังไม่ได้อะเนาะนะครับ ก็เลยอ่ะ ตัดสินใจลงยูคาไปเลยแล้วกัน ความเสี่ยงก็น่าจะน้อยหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ พอน้ำมานะครับนี่ รอยร่อง ร่องล้อรถเกี่ยวนะครับเขาจะติดนะฮะเขาก็เลย ถอนตัวไปนะครับ ก็เลย ไม่ทำการเกี่ยวให้ตรงไหน รถเกี่ยวเขาก็เว้นไว้ให้อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ในโพสต์ ที่แล้วเนาะที่ผ่านมานั่นแหละที่ นำแรงงานต่างชาตินะครับ เขามา หักมือนะครับ แบบ ใช้แรงงานคนนำไปขายฝักนะครับ ต้นทุนมันก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ หักคนแต่ว่ามันก็ต้องเสียเวลาตรงที่จะมาหักมากรอก แล้วก็เข็น ทยอยทอยออกไปขาย ที่ไซโล แต่ถ้า ใช้รถเกี่ยวมันก็ได้เป็นเมล็ดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นคันนาเดิมนะครับ ที่ผม ปลูกต้นไม้ไว้นะมันเป็นตอหลายปีแล้วนะครับ มันเริ่มจะผุแล้วล่ะนะครับ อ่าเป็นตอ ตรงนี้น่าจะเป็นตอตอต้น อ่า ต้นต้นต้น อะไรนะที่เลื่อยไปเมื่อตอนแล้งๆต้น กฐินเทพา กฐินเทพากฐินนรงค์ นี่แหละนะฮะก็ อาศัยรถไถนี่ครับตอยังอยู่อยู่เลยนี่ มา เอาไปพูดเลยปะนะ ดันไปเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากไป อืม หูยัง โอ้ แมงเงา อันนี้ตะขาบครับ อันนี้แมงเงาฮะแมงป่องช้าง อือ โอ้ <laughs> อืม อ่า เอาละ โอเคหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวอีกสักพัก เราจะสะพายเครื่องตัดหญ้าไป ตัดตรงกลุ่มนั้นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่รถไถจะได้ไถได้ง่ายๆหน่อยเนาะนะครับ เอาฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ คอยมาติดตามนะฮะอัปเดตกันใหม่เนาะนะครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ